นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ขับรถอยู่ดีๆ ก็เกิดปัญหารถกระตุก เครื่องสั่น เมื่อเจออาการนี้เข้าไป อาจทำให้ใครหลายๆคนแทบชักกระตุกแทนรถได้ ซึ่งอาการเหล่านี้สามารถบอกได้เลยว่า หัวฉีดเริ่มอุดตัน เมื่อหัวฉีดอุดตันจะทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงหรือแก๊สที่ถูกฉีดออกมาไม่เพียงพอ โดยเป็นปัญหาที่มักจะเจอในรถเก่าใช้งานมานานหลายปี ซึ่งมีระยะการขับขี่ที่มากกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรขึ้นไป นอกจากนี้มีอาการอื่นๆของปัญหาหัวฉีดตามมาอีกเป็นขบวนก็คือรถจะกินน้ำมันเชื้อเพลิง กินแก๊สมาก ทำให้กำลังตกเร่งไม่ขึ้น เครื่องยนต์เดินไม่เรียบ ดังนั้นหากเรารู้แล้วว่าอาการผิดปกติเกิดจากที่หัวฉีดเริ่มอุดตัน ก็ควรที่จะรีบแก้ไขทันที เพราะหากทิ้งไว้นานๆ มีโอกาสที่จะส่งผลให้รถนั้นพังได้ สาเหตุหลักที่ทำให้หัวฉีดอุดตัน มาจากน้ำมันเชื้อเพลิงหรือแก๊สที่ใช้ คราบและสิ่งสกปรกจะไปเกาะติดอยู่ที่หัวฉีด ทำให้เกิดการอุดตันได้ง่าย ครั้งนี้ Car of Know จึงมีวิธีการดูแลรักษาหัวฉีดด้วยวิธีง่ายๆมาฝาก เพื่อให้เครื่องยนต์ของคุณแรงและเดินเรียบเหมือนใหม่ไปได้นานๆ หนึ่ง ซื้อน้ำยาล้างหัวฉีดมาล้างทำได้ด้วยตัวเอง โดยเติมเข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อชะละล้างคราบสิ่งสกปรกให้หลุดออกจากหัวฉีด สอง ถอดล้างยกแผงเพื่อทำความสะอาดทั้งระบบ วิธีการนี้อาจจะต้องนำรถเข้าศูนย์ เพราะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการทำความสะอาด โดยวิธีการคือต้องถอดออกมาล้าง เราจะเห็นความผิดปกติของหัวฉีด ว่ามีการอุดตันมากน้อยแค่ไหน คราบสิ่งสกปรกฝังลึกขนาดไหน โดยฉีดแต่ละหัวให้สิ่งสกปรกหลุดออกไป ในขณะเดียวกันก็ให้สังเกตดูว่าปริมาณของเชื้อเพลิงที่ถูกฉีดออกมาเท่ากันหรือไม่ เพราะหัวฉีดที่ดีจะฉีดเชื้อเพลิงออกมาเท่าๆกัน หลังจากนั้นก็ติดตั้งกลับเข้าไปที่เดิม นอกจากนี้การเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูง ก็สามารถลดการเกิดคราบสกปรกและลดปัญหาหัวฉีดอุดตันได้ ซึ่งน้ำมันเครื่องที่ดีจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ เพราะถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเครื่องยนต์ เพิ่มสารชะล้างที่ช่วยลดคราบสกปรกของเครื่องยนต์ และมีสารป้องกันการสึกหรอ ลดการรั่วซึม อีกทั้งยังลดการกินน้ำมันเครื่องและน้ำมันเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี ไหนๆก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว ถ้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้ยังไงก็ดีกว่า จริงไหมครับ